ふん、安心しろヘボ監督。
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Captain Tsubasa Dream Team นะฮะหายไปสองวันนั่งเคลียร์งาน เล่นเกมด้วยเคลียร์งานด้วยก็เลยไม่ค่อยว่างเนาะเอาจริง TIERLIST เนี่ยมันต้องออกตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะผมทำข้อมูลได้หมดแล้วแต่ยังไม่มีเวลาว่างอัดคลิปนะตอนน่าจะอัดกันไปวันนี้แหละก็สำหรับวันนี้นะฮะมีตู้ gacha เข้ามาใหม่อีกแล้วและแน่นอนครับเปิด gacha สอง ไอ ดี ไอ ดี หลัก ไอ ดี ลาตินนะฮะอ่ะก็ง่ายๆเลยนะคือไอ้ตู้เนี้ยผมว่ามันมันดูคุ้มนะสำหรับผู้เล่นใหม่เพราะว่านอกจากจะความสามารถใช้ได้แล้ว ตัวละครของมันยังมีบอลติดมาให้ด้วย หลายคนเนี่ยทำบอลได้นะฮะ เจ็ดจุดห้า ครบ แต่ถ้าเกิดเป็นบอลแบบเก่าๆหน่อยอ่ะมันจะต้องใช้ตัวขับสโมสรเห็นไหมฮะผมไม่จำเป็นต้องใช้ตัวขับสโมสรอีกต่อไปเพราะว่าผมมีบอล เจ็ดจุดห้า ที่ลิงก์แบบสัญชาติลิงก์สีอะไรพวกนี้เนาะก็คือตัวสำรองก็จะมีความหลากหลายมากขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับไม่ว่าคุณคุณจะใช้ เจ็ดจุดห้า ตัวสโมสรหรือเปล่านะครับตัวละครที่สำคัญนะครับก็คือยูมิคุระนะฮะตู้ตัวประกอบครับคิชิดะและยูมิคุระครับมาให้เราเปิดแล้วครับวันนี้และทั้งสองตัวละครใส่เสื้อแท้แม้ว่าผมจะบอกว่ามันเป็นตู้ตัวประกอบนะครับแต่ความสามารถของมันนะครับไม่ใช่ตัวประกอบเลยมาดูกันที่ตัวแรกนะฮะคิชิดะครับคิชิดะครับเป็นตัวละครที่ถือว่าความสามารถด้านเกมรุกเนี่ยเยอะนะเยอะกว่าเกมรับซะอีกก็งงอยู่เหมือนกันตัวละครนี้นะครับเป็นตัวละครที่จะเก่งกาจเมื่ออยู่ริมเส้นนั่นหมายความว่าคุณเป็นกองหลังคุณต้องเล่นกองหลังสี่ตัวเท่านั้นหากคุณเล่นกองหลังสามตัวอาจจะไม่เหมาะนักท่าหลักที่ให้มาเป็นท่าส่งท่าเสียบท่าตัดแล้วก็ท่าบล็อกแรงแม่งทุกท่าเลยครับท่า Baby Shark ทั้งนั้นเลยนะฮะเนี่ยตัวละครนี้นะครับก็สามารถเอาตัวรอดได้เก่งนะครับแต่เกมรับนะฮะต้องอยู่ในโซนริมเส้นแล้วจะโหดครับความสามารถครับบอล เจ็ดจุดห้า ครับแล้วก็จะมี auto block auto ตัดบอลนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนั้นยังมีพิษสองขั้นครับเมื่อแพ้ match up นะครับมันจะลด force คู่ต่อสู้ลด force เนี่ยไม่ใช่ลด stat นะฮะมันจะไม่หายไปนะครับจนกว่าจะใช้ skill ถ้าเป็นลด stat นะเดาะบอลก็หายเนาะและเมื่อแพ้ match up นะครับมันก็จะสามารถทำให้ goalkeeper ฝั่งเรานะฮะโกฝั่งเรานี่แหละบวก force ห้าเปอร์เซ็นต์ ฟื้นตัวไว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มีมิตรภาพ สามเปอร์เซ็นต์ ครับความสามารถครับประมาณนี้นะฮะนี่นี่นี่ ประมาณนี้เลยฮะจะเห็นได้ว่ากราฟพลังของมันรุกรับดูดีมากๆนะฮะ แต่ต้องอยู่ในเขตนะครับ ความสามารถครับต้องเทียบกับอยู่ริมเส้นนะถ้าคุณเล่นกองหลังสามตัวเนี่ยมันจะไม่โหดนะฮะประมาณสี่ดาวครับแต่หากคุณเล่นริมเส้นแล้วแบบ รักษาตำแหน่งดีๆอาจจะได้ถึงสี่ดาวครึ่งครับตัวละครนี้นะครับดูดีมากๆนะฮะมีลูกเล่นในการเพิ่ม force โกฝั่งเราครับ ต่อมาตัวที่สองครับถือว่าเป็นตัวไฮไลท์ประจำวันนี้นะครับก๊อปปี้ซึบาสะครับซึบาสะโคลนนะฮะยูมิคุระนะครับ เป็นชายที่มาแทนซึบาสะเอาจริงๆไม่ขำมัน มันมาแทนจริงๆด้วย ก็ตัวนี้นะครับจะมีเงื่อนไขการใช้ครับคือต้องอยู่กลางสนามแล้วก็หน้ากรอบเขตโทษจะเล่นปีกไม่ค่อยดีนะฮะเป็น ดี เอ็ม ก็ได้ เอ เอ็ม ก็ได้นะฮะพลังเกมรับไม่แย่นะฮะแต่ไม่มีออโต้ตัดบอลจะบวกพลัง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่ออยู่กลางสนามหรือหน้ากรอบเขตโทษนะฮะมีท่าตัดบอลท่าเสียบ ท่าท่าตัดบอลท่าส่งท่าเลี้ยงท่ายิงมาให้ครับตัวละครนี้พลังยิงไม่ถึงนะครับที่เด็ดของตัวนี้คือมีบอล เจ็ดจุดห้า พร้อมโล่สอง และนี่ครับบล็อกท่าสองท่านะฮะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยมันจะเลือกบล็อกท่าเลี้ยงท่าจ่ายท่าเสียบท่าตัดนะครับเป็นท่าที่สำคัญทั้งนั้นเลย เมื่อส่งผ่านนะครับเมื่อชนะ match up จะบวกพลังตัว จี ยี่สิบสาม ทั้งแผงรวมถึงโกและคนที่รับบอลจากมันที่เป็น forward เอ เอ็ม นะครับบวกอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ สองขั้นกันไปเลย ตัวนี้โหดมากนะครับดาวเนี่ยอย่างต่ำๆต้องสักห้าดาวอยู่แล้วแหละครับ เอ่อกราฟพลังประมาณนี้นะให้ดูกราฟพลังก่อน คือดาวเนี่ยมันห้าดาวอยู่แล้วนะแต่ว่าไอการบล็อกท่าของมันเนี่ยถ้ามันเลือกบล็อกท่าเดียวกันเช่นเสียบสองตัดสองมันอาจจะห้าดาวครึ่งขึ้นไปด้วยมันโหดนะตัวนี้สามารถใช้ทำเกมได้นะครับ พยายามเล่น อ่า เอ เอ็ม สองตัวหรือ เอ เอ็ม สามตัวแต่อยู่ตรงกลางก็ว่ากันไปเนาะ ของดีครับและก็เป็นตัวเป้าหมายสำหรับสอง ไอ ดี ในวันนี้ครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับก็สำหรับ ไอ ดี นี้นะครับหลังจากเปิดแฝดไปได้คู่นะฮะแฝดรักเสมอสุดท้ายก็เหมือนเดิมแหละฮะเอาคือใช้แม่งตัวเดียว อืมคาซึโอะแม่งไม่ไหวจริงๆนะฮะแต่ว่ามาซาโอะของดีครับ กดก่อนหนึ่งบอลละกัน
行くぞ翼くん。
ขอยูมิคุระขอยูมิคุระเพราะว่ากองหลังเนี่ยอืมผมเฉยๆนะเพราะว่า อิกาวะอะไรพวกนี้มันก็ดีอยู่แล้วเนาะ ไปเลยแมกนัม <laughs> เฮือมัลติแรกครับ ตัวพวกนี้มันเป็นตัว limited นะฮะมันไม่ลงตั๋วนะฮะถ้าอยากได้ก็ต้องเปิดเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็เปิด ไอ ดี ลาตินรอเลยแล้วกันเพราะวันนี้ผมเปิดสอง ไอ ดี นะฮะ เอา buff อะ ไอ ดี ลาตินคืออันไม่น่าได้ใช้แต่เอา buff นะฮะ มันเงียบๆนะมันเงียบๆ เอส เอส อาร์ แรกก็มาแล้ว ไม่ ไม่น่ารอดหลุดเลทหลุดเลท อย่างนี้หลุดเลทแน่นอนครับโอ้โหแสงสีขาวนี่มันมันเชื่อถือได้ยาก โอ้โหแล้วก็เป็นตัวกากๆต่อเลยแล้วกัน multi ที่สามครับ เอาแล้วครับ multi ที่สามมาว่ะเอายูมิมาให้ผมก่อนละกัน ปิดไฟ อะเฮือผมหยุดได้เลยแล้วถ้ายูมิคุระเนี่ย คิชิดะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ จัดไปคิชิดะเราต้องไปกันต่อครับ กูบอกว่าไม่สนใจแล้วมึงมาเลยนะ อะชึง สี่ multi ผ่านไปครับได้มาแล้วหนึ่งพลาดอีกหนึ่งครับ multi ที่ห้าครับโอกาสสองเท่านะครับที่จะได้ตัวใหม่ สองเท่าจริงเปล่าวะ ยูแมวอะหน่อยไหม เงียบขนาดนี้กูจะหวังอะไรได้
あれを試すんだね。
ไม่ได้ซีเรียสเท่าแฝดนะผมว่า แต่ถ้าได้ก็ดี เรียบร้อยกู ต้องไปลุ้นห้าสิบห้าสิบอีกแล้วไอ้ตัวหกสเต็ปเนี่ยโอเค สุดท้ายครับ สุดท้าย ขอยูมินะจะได้แบบ เบิ้ลเบิ้ลกันไปเบิ้ลเบิ้ลกันไปครบครบกันไป
あれを試すんだね。
มาครับครบองค์ และ ครบไม่ครบ เฮ้ยมาสองลูกด้วย เอ๊ะผมเปิดเฮ้ย โอ้โหเกือบเกือบ เอ๊ะผมเปิดอีกจอหนึ่งไว้เหรอเออใช่มีเสียงมีเสียงซ้อน โอ้โหเกือบเกือบตาย สวยงาม มันช่างสวยงามยิ่งนะ <laughs> เอาล่ะผมจะจัดทีมแบบไหนดีวะ คือคิชิดะแต่ผมก็ชอบนะ ติดบู่ชาวบ้านอะ แต่ตอนนี้นะครับผู้เล่นผมเต็มไปหมดแล้วผมต้องการกองหน้า ไอตัวเนี้ยพูดตรงๆนะ ลงเหมือนไม่ได้ลงก็ออกไปได้เลยครับ อันนี้จริงจังเลยนะ ลงเหมือนไม่ได้ลงก็คือ ยิงไงก็ไม่เข้า โอ้โหทำเกมเองก็ลำบาก สู้เอาไอ้ตัวนี้ไป support เราให้ misaki กับซาเอโซริมาจิยิงดีกว่า นี่นะครับยูมิคุระนะฮะ เป็นตัวละครที่อาจจะไม่ใช่ตัวละครเด่นดังนะฮะ แต่มันก็เป็นตัวละครที่สามารถทำให้ทีมเล่นง่ายขึ้นนะครับบล็อกสองท่านะครับ ยังไงมันก็ดีเนาะจริงผมก็ไม่ค่อยชอบ combo misaki มัตสึยาม่านะ misaki มันโอเคนะแต่มัตสึยาม่ามัน buff พลังน้อยไปหน่อย ก็ชอบโดนส่งข้ามหัวนะฮะแต่มันยังไม่มีมัตสึยาม่าที่ดีกว่านี้ไง ผมเชื่อว่ามันน่าจะมีมัตสึยาม่าที่ดีกว่านี้เร็วๆนี้นะฮะเอ้ยผมลืมแลกเหรียญมาเนาะเดี๋ยวผม training ก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวค่อยไปเปิดอีก ไอ ดี ที่ผมไปแลกเหรียญมาฮะสรุปแลกเหรียญคิชิดะนะ ผมก็ไม่รู้จะจะได้ใช้หรือเปล่า แต่ว่ายูมิคุระเนี่ยผมมีตัวละครซ้ำเยอะนะฮะ ผมไม่จำเป็นต้องแบบไปแลกเพิ่ม เพราะว่าตัวละครมันบวกสองก็พอแล้วครับ มันไม่จำเป็นต้องอัพอัพพลังยิงใดๆเลย แต่มันยิงไม่เข้าอยู่แล้วล่ะ ตามนี้ละกัน เราไว้ทำเกมนะฮะ แล้วท่าต่างๆเนี่ย ก็จะเน้นไปทางการทำเกมนะครับ แล้วก็เกมรับ เกมรับเนี่ยตัวนั้นยังมีพอมีท่านะ หลายท่าอยู่ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าจะมีท่าที่แรงกว่านี้ไหม อย่างท่าเสียบเนี่ยถือว่าเบานะ ถือว่าค่อนข้างเบา แต่ท่าตัดบอลที่ให้มาเนี่ยถือว่าแรง แรงที่สุดละ โอเคครับ แต่ผมขอเซตท่าแป๊บหนึ่ง เรียบร้อยครับ เซตท่าเรียบร้อยนะฮะ ก็พอมีท่าเก่าๆอยู่บ้างนะ ก็เลยทำให้ ท่าไม่ค่อยขาดเท่าไหร่ ผมก็จะใส่ส่งสองอัน เสียบสองอัน ตัดบอลสองอัน แล้วเลี้ยงหนึ่งอันเนาะทำเกมเต็มตัวครับแต่มันยิงยิงไม่เข้าอยู่แล้วหรอกฮะ จาก stat ที่เห็นเนี่ยมันยิงยิงยากเหมือนส่งคืนครูฮะโอเค ประมาณนี้ และที่สำคัญครับ เรายังได้บอลเพิ่มด้วยนะฮะ เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนบอล เจ็ดจุดห้า ออกนะครับ คือเราใส่ เจ็ดจุดห้า เราก็เปลี่ยนเป็น เจ็ดจุดห้า ที่มีโล่เพิ่มนั่นเองอีก สองเปอร์เซ็นต์ โอเค เรียบร้อยครับ ไปไปสู่ ไอ ดี ลาตินดีกว่า ก็สำหรับ ไอ ดี ลาตินนะฮะ อันนี้ผมต้องการแค่เอ่อยูมิคุระล้วนๆเลย ยูมิคุระล้วนๆเลย เพราะว่า ไอ ดี ลาตินนะครับ คงไม่ได้ลงนะฮะ คงไม่ได้ลง แต่ว่าเอาบอลนะเอาบอล แล้วก็อยากได้บอล เจ็ดจุดห้า ขออีกตัวด้วย นี่นะครับ ไอ ดี ลาติน ขอขยายนิดนึงนะฮะ มันจะเล็กเกินไปหน่อยโอเค ประมาณนี้นะฮะ ไปลุยกันเลยครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะ <laughs>
これ、今日のプレゼント。
ไอดีนี้ เอาบอลเลยอยากได้สองตัวเลยบอลเจ็ดจุดห้าแต่ถ้าได้ตัวเดียวขอยูมิคุระครับ
はい、プレゼントあげるよ。
ลุย multi แรกครับ เอส เอส อาร์ มา สาวๆมาเชียร์ด้วยมีหน้าตู้ไหมล่ะประเด็นอยู่ตรงนี้ มีไหม ไม่มีครับโอเคจบไป <laughs> ต่อไปครับอ้าว
ไทยเด็ดจะเป็นมาก
กดไปโดนโฆษณานะฮะเพราะช่องเต็ม เอ่อ ไอ ดี เนี่ยผมยังไม่ค่อยได้ขยายช่อง ไอ ดี เมื่อกี้ผมมี สามพัน ช่องชิวๆนะ
行くぞ、翼くん。おう、misaki くん。
โอ้โหเกลือครับมาติดที่สอง ดูซิมีตัวละครขายไหม ขี้เกียจไปย่อยผมไม่มานั่งย่อยแล้วฮะ เดี๋ยวไปย่อยเองเนี่ยมีตัว R มีตัว R อยู่เยอะอยู่ หนึ่งร้อยสี่สิบ อัน มาไหมเรียบร้อยต่อไป กิบเลยกูกิบเลยมาตีที่สี่เข้าไปแล้วยังไม่โผล่มาสักตัวโอ้โหอันนี้ก็น่าจะหลุดเลทอีกเอาละครับ เอาละครับ โอ้ชไนเดอร์อ่อนๆ multi ที่ห้าครับโอกาสออกหน้าตู้สองเท่า คือถ้าได้แค่คิชิดะตัวเดียวไม่คุ้มนะฮะเพราะไม่ได้เอาลงเล่นนะครับ
絶対に俺たちが勝つぞ。
ต้องเอาบอลยูมิคุระเท่านั้นมันถึงจะคุ้ม หลุดเลนอีกไหมอย่านะเฮ้ยสองเท่านะ เรียบร้อย ออกสองลูกไงแต่หลุดเลนหมดเลย
サッカーボールは。
สุดท้ายอ่ะห้าสิบห้าสิบไม่ตามนะฮะ ไม่ต่อไม่ตามนะครับได้อะไรก็ตัวนั้นแหละ อืม
misaki くん、足は。
เอาหน่อยพวก เมื่อกี้ยังออกสองเลยมาติดสุดท้าย อ่ะเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยูมิคุระ โอ้โหผมผมจำผิดนึกว่าคิชิดะวิเจ็ดเจ็ดจุดห้าอย่างหลอน โอเค complete complete ทั้งสองตู้ครับยูมิคุระก็สามารถลงทีมลาตินได้นะแต่ว่าไอ้ตัวทำเกมเนี่ยมันก็อาจจะเยอะเกินไปละ แต่ถ้าเกิดใครต้องการเปลี่ยนแผนไปเล่น สาม สอง สาม สอง เนี่ยคุณสามารถเอายูมิคุระไปยืน ดี เอ็ม ได้ พลังป้องกันมันไม่เก๊นะแม้ว่ามันจะไม่มี auto ตัดบอลก็ตาม คือจากสไตล์การเล่นของตัวลาตินเนี่ย ดี เอ็ม มันหายากนะฮะที่เก่งๆคุณสามารถเอายูมิคุระมามาเสริมได้เอามาช่วยทำเกมเนาะอย่างน้อยมันก็บล็อกสองท่าครับ โอเคครับถ้าวันนี้ผมเอ่ออัดคลิปเสร็จนะครับ ก็จะเป็นคลิปที่ไม่ยาวเกินจะสรุปสรุปให้ฟังแล้วก็จัด TIERLIST เนาะ ถ้าอัดคลิปเสร็จวันนี้เอ่อผมก็จะลงเลย แต่ผมเตรียมข้อมูลไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละแต่ไม่มีไม่ว่างอัดคลิปเนาะ แล้วเจอกันครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะฮะขอให้ทุกคนโชคดีในการกด gacha ครับได้ตัวที่ต้องการ ไปแล้วครับสวัสดีครับ